สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ Exciter 155 vva กันอีกแล้วนะครับ ก็มีคน เรียกร้องมาว่าอยากดูไฟแล้วก็ เขาเรียกว่ามุมมองนะฮะ ต่างๆของคันนี้ ว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะมุมมองเวลาเราขับหรือว่า พวกไฟหน้าไฟหลังอะไรอย่างเงี้ยเวลาคนอื่นเขาเห็นนะมันจะเป็นประมาณไหน เดี๋ยววันนี้ผมจัดให้นะฮะแล้วใครมาร้อง มาร้องทำไม <laughs> มาครับมา เอ้ย มาต่อกันเลยนะครับ ผมก็ใช้คันนี้มา700แล้วเอ้ย400ครับ ใช้มา400กิโลแล้วก็ รถขี่ดีมากครับ พุ่งดีนะฮะ แล้วก็ขี่สบายนิ่มนะฮะ ไม่แข็งไม่อะไรเลยโช้คนิ่มเลย น้ำหนักผมอยู่ 90นะขี่สบาย ไม่เคยขี่แรงมากนะคันนี้ไม่อยากขี่แรงมากก็ขี่สบายสบายเอาประหยัดน้ำมันนะเติมตั้งแต่ที่แล้วยังไม่หมดเลยนะฮะ ก็ดีเลยเดี๋ยวให้ดู นี่นะ400แล้วเนี่ยเห็นไหม นี่ ดูน้ำมันจะหมดแล้วเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ทิปอะไรของผมนะ ยังไม่รีเซ็ตอันนี้คือที่ไปมันจะ เตือนเวลาน้ำมันเราจะหมดนะมันก็จะขึ้นมา F ตอนกระพริบนี่แหละ นี่นาฬิกา อันนี้น้ำมันนะอันนี้ น่าจะน้ำมันเฉลี่ยกี่ลิตรอะไรตั้งแต่เคยทำมาอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ นะ ก็ประมาณนี้ รอบนะ ขี่ง่ายครับ นี่ผมก็ใส่ นี่เลย ปลอก แล้วก็สติกเกอร์นิดๆหน่อยๆตกแต่งไป ครับ ก็อยากดูไฟ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ก็ขับมานะล้อก็ใหญ่เลยนะ โค้งมั่นใจนะฮะแล้วก็เบาะ ก็ดีนะ ยายอะไรนั่งก็ยายก็บอกสบายอยู่นะ เบรกก็ดีเบรกก็แน่นนะเบรกดีมากนะ ก็ เคยพี่ขับนะพี่ขับก็ ดับไปหลายครั้งจนตรงหม้อน้ำมันแบบ พัดลมนะฮะ ก็ โช้คหน้าก็นิ่มเลยนะ ขี่แบบตกหลุมนี่ผมแบบรู้สึกว่าไม่กระแทกเลย กระจกก็ไม่สั่น ขี่ดีนะฮะแต่ว่าตรงนี้เวลาเราปล่อยมันจะแบบนี้นิดนึงนะไม่รู้เป็นอะไรเขาบอกว่า ในกลุ่มเขาบอกมันเป็นทุกคันเลย มันแบบ มันมีปัญหานี้ทุกคนนะฮะไม่เป็นไรผมคิดว่าผมสบายอยู่แล้วผมไม่ได้ขับเร็ว ยามาฮ่า นี่แหละมุมมองเดี๋ยวผมจะขับให้ดูด้วย ก็บอกก็ไม่ถือว่าเล็กนะผมขับนี่สบายมากขี่ทางไกลแบบ สบายเลยอะเบาะเนี่ย เบาะแบบ นิ่มอยู่นะเนี่ยเห็นไหม กดลงไปนิ่มๆเลยเนี่ยเห็นไหม รับแรงกระแทกนะ เนี่ย แน่นด้วยครับชุดสีอะไรเขา ผมมาดูไฟกันเลย นี่ครับอันนี้คือ ไฟ daytime ตอนกลางคืน จะประมาณนี้ ในตาจะสวยกว่านี้นะแต่นี้ในโทรศัพท์ผมว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าในตา เนี่ย ในโทรศัพท์มันจะประมาณนี้เอ้ยในตาผมจะมองแล้วมันจะประมาณนี้เนี่ยสวย เนี่ย ไฟท้าย พวก R15 R1 นี่ นะเดี๋ยวดูไฟนี้ นี่ ไฟนี้ก็จะเป็นไฟ ขอทางนะตอนกลางคืน เนี่ย ก็เป็น หลอดไส้อยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็น LED แล้วนะพวกนี้ เนี่ยไอ้ตรง เนี่ยไปเดี๋ยว สตาร์ทให้ดู ตรงนี้จะเป็น LED นะตรงนี้ก็จะเป็นหลอดไส้อยู่ นี่อันนี้ก็ LED เนี่ย LED เดี๋ยวนะเดี๋ยวเปิดไฟสูง โอ้ย <laughs> กดผิด เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น LED นะ สว่าง นี่เลยเห็นไหมเห็นแสงมันออกมาไหม จ้าบนะ เครื่องก็เสียงนุ่มๆ เนี่ยพอ ไฟป้ายทะเบียน เนี่ยเกียร์เดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ให้ดู นี่ครับเกียร์ก็บอกชัดเจน เกียร์ว่าง ดูนะ มีบอกอะไรเนี่ยเครื่องมีบอกหม้อน้ำอะไรทุกอย่าง นี่ ก็ดีเลย เดี๋ยวจะให้ดูท่านั่งนะท่านั่งตอนติดไฟแดงหรืออะไรเงี้ยแล้วก็จะให้ไปดูท่าตอนขับตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวตอนกลางวันจะมาอีกคลิปนึงตอนนี้ให้ดูตอนกลางคืนก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง มาดูกันเลย เวลาเราจอดอยู่นิ่งๆหรือเวลาเรานั่งมันจะเป็นยังไงอันนี้คือตอนขาตั้งคู่นะ รถก็ไม่สูงผมสูง175ตัวใหญ่ด้วย เนี่ยนี่คือขาตั้งคู่นะมันอาจจะไม่เห็นนิดนึงมันเงา นี่ขาก็จะแตะแต่ถ้าเกิดเราลงมาเต็มเท้าครับ ขาเต็มเท้า นั่งสบายเนี่ยเห็นไหม รถก็ balance ดีดูนะ เนี่ยรถมันถือว่าดีเลยนะ นี่ครับ แล้วก็จะเป็นไฟ Daytime Running Light นะฮะ นี่เลย ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวสตาร์ท เนี่ย อันนี้คือไฟธรรมดา เวลาเรายืนดูก็จะประมาณนี้ไฟสูงครับ เนี่ย กระพริบไฟนะ นี่ ไฟแบบ อันนี้นะแล้วก็ซ้ายขวา นะแล้วก็ไฟหลัง ให้ดูครับไฟหลัง รถค่อนข้างจะหนักกว่าฟินเยอะเลยนะ นี่นะเวลาเบรกเห็นไหม ใช้ไฟเลี้ยว เบรก โช้คนิ่ม นะ โช้คนิ่มมาก แต่เวลาไปขับจริงก็สบาย เนี่ย ปิดเครื่องไว้ก่อนนะ แล้วก็ท่านั่งตอนขับนี่ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ดู นั่งคือกัน ขึ้นง่ายๆมากนะ รถมันทำ balance มาดีนะ ดูนะ ผมจะเอาขาตั้งคู่ขึ้น ดูนะผมเหยียบ มือนี่ปล่อยเลยนะดูนะ เนี่ยดูนะเอาใหม่นะ1 2 3กระทืบลงดูนะ นี่ครับแค่จับตรงนี้ไม่ได้ดึงด้วยนะ ดู รถนี่เบานะถือว่าเบาแต่ว่าก็หนักกว่าฟินนิดนึง ถ้านั่งตอนขับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ผมจะชอบเท้าจิก ตรงนี้ มันจะไม่หมอบมาก มันจะประมาณนี้นะ เวลาผมขับผมก็จะขับชิวๆอย่างนี้ เวลาหมอบก็จะประมาณนี้ เนี่ย ก็ได้เลยนะท่าธรรมะทำแมงดี เข้าโค้งก็เอียงตูดมา ดูโชคนะครับ เห็นไหมโชคนิ่มเลยนะ ก็จะประมาณนี้เวลานั่งเวลาขับ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ผมจะให้ดู ท่า POV ตอนขับนะฮะ ว่าตอนขับออกมาจากบ้านแล้วมุมมองคนดูไกลๆจะประมาณไหน แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปขับอ้อมบ้านสักตาหนึ่งนะเดี๋ยวผมให้ดูตอนนี้ก่อนไป ก็นี่แหละครับ ขับให้ดูหน้าบ้านนะเดี๋ยวจะพาไปรอบบ้านสักครั้งหนึ่งว่า เวลามุมมองเวลาเราขับตอนกลางคืนเนี่ยมันจะ เวลาเราเห็นแสงสว่าง เวลาเราขับตามทางมันจะชัดไหมนะมันจะสว่างไหมไป ตอนนี้ครับ ไฟ มันอาจจะแบบเห็นไม่ค่อยชัดเนี่ยนะ ทำไงวะขับมือเดียว สักครู่ เนี่ย นี่คือไฟสูงไฟต่ำ สูงต่ำสูง โอเคไปดีกว่า นี่เลยนะ มุมมองประมาณนี้ อันนี้คือไฟต่ำนะ นี่ก็จะประมาณนี้ไฟต่ำไฟสูง นี่ไฟสูง ก็ดีขึ้นเยอะ นี่ครับบอกรอบบอกอะไรอันนี้เกียร์3ไปเลยนะ ขับมือเดียวนะ ก็ได้นะ ผมว่าดีเลย เดี๋ยวดูตรงนี้มันมืดนะเห็นไหม สว่างเลยนะ สว่างมาก ในกล้องมันเหมือนจะไม่สว่างใช่ไหมแต่ของจริงผมบอกเลยโคตรนะโคตรสว่างเลยนะ โอ้กดไฟเลี้ยวไม่ได้ด้วย เนี่ยโชคก็นุ่มดิ อ่ะแค่นี้เลย นี่นะ ไฟไม่แยงตาคนมากนะ ไฟแบบไม่ค่อยแยงตาคนนะเพราะว่าไฟที่อยู่ข้างล่างมันส่องลงนะ อันนี้มันถึงจะแบบส่องทางเห็นไหม แต่อันเนี้ยมันส่องลงเห็นไหม มันไม่ได้ไปทะแยงขึ้นนะมันทำให้ไม่แยงตาคนอื่นนะ ดี LED สว่างด้วยนะ นี่เป็นไง ดีเลยนะบอกอันนี้ก็บอกความเร็ว เนี่ยส่องหมาหมาอะไรเนี่ยสว่างจัดเลย ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจอดรถกันก่อน เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับ Exciter 155 <laughs> Exciter 155 vva ปี 2021 นะครับก็วันนี้ก็ให้ดูตอนกลางคืนให้ดูไฟ ว่าเป็นยังไงเวลาขับตอนกลางคืนนะครับเผื่อบางคนจะตัดสินใจ ซื้ออุ้ยปาก <laughs> เผื่อบางคนจะตัดสินใจ ซื้อนะซื้อโอ้โหชอช้าง นะครับก็พิจารณาเลยนะ พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อะไรเนี่ยมานั่งด้วยทำไม นะครับ ก็สว่างนะสว่างมากไฟ LED นะครับไฟเลี้ยวก็ชัดเจนนะฮะ รับรองว่าคนอื่นนี้เห็นรถเราแน่นอนครับปลอดภัยแน่นอนนะ ก็ ลองดูแล้วพิจารณานะฮะ เบรกก็ดีนะฮะ ขี่ก็สนุกนะรถเกียร์มีคลัตช์ด้วยนะฮะ ก็เป็นยังไงครับวันนี้ ผมก็ <laughs> ถ่ายตอนกลางคืนนะเพราะว่า ในช่องผมนี่มีคนพิมพ์มาว่าอยากดูรถคันนี้ในตอนกลางคืน อยากดูรอบคันมันเนี่ยครับ ว่าตอนกลางคืนไฟมันอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงนะแต่ว่าตอนกลางวันมีแน่นอนครับ เดี๋ยวผมหาเวลาว่างก่อนนะครับ <laughs> ต้องมีเวลาว่างนะฮะถึงจะทำได้แล้วก็ตอนนี้ก็ว่างๆกินข้าวเสร็จมันก็ว่างทุกวันเลยครับผมก็พูดไปงั้นแหละ <laughs> ก็เป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับวันนี้สำหรับเจ้า Exciter วันนี้ก็ต้องพอกันแล้วครับ พอกันแค่นี้แหละครับเพราะว่าก็ได้เห็นกันแล้วครับว่าจะเป็นยังไงประมาณไหนนะ ก็ถ้าเกิดไปจ่ายตลาดก็ต้องพายกระเป๋าก่อนนะครับช่วงแรกๆผมก็จะหาเก็บเงินซื้อกล่องมาอยู่นะ มันอาจจะไม่สปอร์ตนะแต่ว่ามันก็จะเก็บของเวลาเราไปตลาดได้นะฮะ ตอนนี้ผมก็พายกระเป๋าเท่ๆไปก่อนนะ คนมองเต็มนะครับรถคันนี้มันแปลกนะฮะ ในอำเภอผมนี่ผมเห็นคันผมนี่แหละคันแรกเลยนะตั้งแต่เคยเห็นมาผมไม่ค่อยเห็นคนขับนะผมอยู่101ใน101นี้ผมเห็นประมาณ 2-3 คันแล้วนะแต่ว่าไม่รู้ว่า มีอีกไหมก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับวันนี้ก็ต้อง จากลากันไปก่อนนะครับ สำหรับ Exciter วันนี้ สวัสดีครับ